เรียนคณะกรรมการการประเมินโรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านหนองตะลุมปุ๊กนำเสนอรายงานการดำเนินการตามเกณฑ์การประเมิน เจ็ด มาตรการดังนี้ มาตรการที่ หนึ่ง การมีนโยบาย โรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านหนองตะลุมปุ๊กได้จัดทำนโยบาย โรงเรียนบ้านหนองตะลุมปุ๊กเป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีการจัดตั้งคณะทำงาน มีข้อกำหนดและการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการไม่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการให้ความรู้แก่นักเรียน ส่งเสริมนักเรียนให้ร่วมกิจกรรมกับชุมชน โดยมีครูและผู้บริหารเป็นผู้กำกับติดตาม พร้อมดำเนินการทำบันทึกข้อตกลงการดำเนินงานโรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองตะลุมปุ๊ก นักเรียนแกนนำและตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองตะลุมปุ๊ก คณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหนองตะลุมปุ๊ก สถานีตำรวจภูธรหนองบุญมาก และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองไม้ไผ่ เพื่อให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการดำเนินงานในครั้งนี้ มาตรการที่ สอง การบริหารจัดการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านหนองตะลุมปุ๊ก มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ คณะทำงาน โดยมีสภานักเรียนเป็นอาสาสมัคร เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีกิจกรรมในการดำเนินงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด สอง กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก สาม กิจกรรมวันคริสต์มาสและปีใหม่ สี่ กิจกรรมหน้าเสาธง ห้า กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ หก กิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด กิจกรรมฟังธรรมให้เบา เกลาเรา เกลาใจ โดยมีคณะทำงานเข้าร่วมประชุมและสรุปผลการดำเนินงานร่วมกันทุกครั้ง มาตรการที่ สาม การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านหนองตะลุมปุ๊ก ได้ดำเนินการติดป้าย โรงเรียนเป็นเขตปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในจุดที่เห็นได้เด่นชัด มีการติดสติกเกอร์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ตามจุดอับในบริเวณโรงเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยการจัดมุมเรียนรู้เพื่อบอกถึงพิษภัยและผลกระทบของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการสำรวจความพึงพอใจของครู นักเรียน และบุคลากรต่อการจัดสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่ น่าเรียน มาตรการที่ สี่ การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร โรงเรียนบ้านหนองตะลุมปุ๊ก มีการสอดแทรกเนื้อหาความรู้เรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ครอบคลุมทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และยังสอดแทรกเนื้อหาความรู้ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมหน้าเสาธง และกิจกรรมโฮมรูม โดยให้ความรู้และได้จัดกิจกรรมได้ครอบคลุม ทำให้นักเรียนเกิดเจตคติที่ดีต่อการไม่สูบบุหรี่ มาตรการที่ ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน และดูแลสภาพแวดล้อมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการจัดตั้งชมรม เจน ซี อย่างเป็นรูปธรรม มีการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการอย่างต่อเนื่อง และนักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการดำเนินงานครบตาม เจ็ด มาตรการ และนำเสนอผลงานบนเพจ Facebook ของโรงเรียน มาตรการที่ หก การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า โรงเรียนดำเนินงานระบบช่วยเหลือนักเรียน โดยมีครูประจำชั้นเป็นผู้ขับเคลื่อน โดยออกเยี่ยมบ้านพบผู้ปกครอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการให้คำแนะนำผู้ปกครองและร่วมกันสรุปผล พร้อมทั้งสำรวจความพึงพอใจและดำเนินการแก้ปัญหาตามระบบดูแลช่วยเหลืออย่างเคร่งครัด มาตรการที่ เจ็ด การมีกิจกรรมร่วมระหว่างโรงเรียนกับชุมชน โรงเรียนมีกิจกรรมเดินรณรงค์ให้ความรู้แก่ชุมชน เรื่องการไม่สูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า มีการประสานขอความร่วมมือกับชุมชนในการเฝ้าระวังพฤติกรรมการสูบบุหรี่ ประสานความร่วมมือกับร้านค้าไม่ให้จำหน่ายบุหรี่ มีการสำรวจความพึงพอใจของผู้ปกครอง ชุมชน คณะครู และนักเรียน เพื่อให้การดำเนินกิจกรรมเป็นไปได้อย่างเหมาะสม ในการดำเนินงานตามมาตรการทั้ง เจ็ด มาตรการ โดยสรุปดังรายงานข้างต้น โรงเรียนบ้านหนองตะลุมปุ๊ก ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงที่รับชม ขอบคุณค่ะ